ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในชนบทมีโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่เป็นมิตรและกระตือรือร้นชื่อแม็กอาศัยอยู่ แม็กอาศัยอยู่กับเจ้าของของเขา ซาร่าในบ้านแสนสบายที่ชานเมือง ซาร่ารักแม็กมากกว่าสิ่งใดในโลกและปฏิบัติต่อเขาเหมือนครอบครัว เธอมักจะพาเขาไปเดินเล่นในชนบทและเล่นกับเขาในสวน แม็กเป็นสุนัขที่ฉลาดและชอบเล่นกับเจ้าของ เขาชอบเอาใจเธอเสมอ และมักจะกระดิกหางและเห่าอย่างมีความสุขเมื่อเธอกลับจากทำงาน ซาร่ามักจะให้รางวัลเขาด้วยขนมและลูบหัวด้วยความรักใคร่ แม้จะมีท่าทางที่เป็นมิตร แต่แม็กก็เป็นคนซุกซนบ้างในบางครั้ง เขามักจะซ่อนของเล่นและสิ่งของต่างๆไว้รอบๆบ้านและซาร่าจะต้องค้นหาจากมุมต่างๆของบ้านเพื่อหาพวกมัน อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้รังเกียจเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยขี้เล่นของแม็ก วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเล่นกับแม็กซาร่าสังเกตเห็นว่าเขาทำตัวแปลกๆเขาซ่อนบางอย่างไว้ข้างหลังและเมื่อเธอพยายามจะแย่งมันไปเขาก็คำรามและวิ่งหนีไปนี่เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติสำหรับแม็ก และซาร่ารู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเธอเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าแม็กกำลังปิดบังอะไรและทำไมเขาถึงมีความลับแม้จะมีความอยากรู้อยากเห็นของซาร่าแต่แม็กก็ยังคงทำตัวแปลกๆต่อไปอีกหลายวันหลังจากเหตุการณ์นั้นเขาจะหายไปครั้งละหลายชั่วโมงและจะกลับมาพร้อมอะไรอยู่ในปากของเขาเมื่อซาร่าพยายามจะเอามันไปจากเขาแม็กจะคำรามและวิ่งหนีไปทำให้ซาร่ารู้สึกสับสนและเป็นกังวล วันหนึ่งขณะที่ซาร่ากำลังเล่นกับแม็กในสวนเธอสังเกตเห็นว่าเขาซ่อนบางอย่างไว้ด้านหลังอีกครั้ง เธอพยายามจะแย่งมันจากเขาแต่แม็กคำรามและวิ่งหนีไป ซาร่าเริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมของแม็กและตัดสินใจที่จะจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดในอีก 2-3 วันต่อมาพฤติกรรมของแม็กเริ่มเอาแน่เอานอนไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆเขาจะเห่าในเวลาแปลกๆและดูเหมือนจะล้ำหน้าตลอดเวลาซาร่าพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาละทิ้งสิ่งที่เขาปิดบังแต่แม็กไม่ยอมให้เธอเห็นซาร่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของแม็กและตัดสินใจพามันไปหาสัตวแพทย์เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติกับมันหรือไม่แม็กลังเลที่จะไปแต่ซาร่าตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับสุนัขที่เธอรักที่คลินิกของสัตวแพทย์ แม็กได้รับการตรวจอย่างละเอียดแต่สัตวแพทย์ไม่พบสิ่งผิดปกติในตัวมันซาร่ารู้สึกโล่งใจที่ได้ยินว่าแม็กมีสุขภาพที่ดีแต่เธอก็ยังรู้สึกงงกับพฤติกรรมแปลกๆของเขาขณะที่พวกเขากำลังออกจากคลินิกสัตวแพทย์ จู่ๆแม็กก็พุ่งออกไปที่ทุ่งนาใกล้ๆโดยไม่สนใจซาร่าเลยเมื่อซาร่าตามทันแม็กเธอพบว่าเขาขุดดินอย่างเมามันเมื่อเธอเข้าไปใกล้เธอเห็นว่าเขาเปิดกล่องเล็กๆเมื่อเธอพยายามจะแย่งมันจากเขาแม็กก็คำรามและกัดฟันเตือนเธอว่าอย่าแตะต้องมันซาร่าตกใจกับพฤติกรรมก้าวร้าวของแม็กและสงสัยว่าอะไรอยู่ในกล่องที่ทำให้เขาแสดงท่าทีปกป้องเธอพยายามเกลี้ยกล่อมแม็กให้เธอเห็นแต่เขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้ ไม่กี่วันต่อมาซาร่าสังเกตเห็นว่าแม็กเริ่มกระสับกระส่ายและกระสับกระส่ายมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะหายไปเป็นเวลานานเพียงเพื่อจะกลับมาพร้อมบางสิ่งบางอย่างในปากของเขาซาร่ากังวลว่าแม็กกำลังซ่อนบางสิ่งที่เป็นอันตรายไว้และตัดสินใจที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเธอเริ่มเดินตามแม็กไปและคอยจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดเมื่อพวกเขาอยู่ที่บ้าน วันหนึ่งขณะที่แม็กกำลังหลับอยู่ซาร่าพยายามแอบดูในกล่องด้วยความประหลาดใจเธอพบลูกสุนัขครอกหนึ่งอยู่ข้างในเธอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการค้นพบนี้และสงสัยว่าทำไมแม็กถึงซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ซาร่าดีใจที่ได้พบลูกสุนัขครอกนี้แต่เธอก็ยังรู้สึกงงกับพฤติกรรมของแม็กเธอจึงตัดสินใจพาแม็กกลับไปหาสัตวแพทย์เพื่อดูว่าพวกเขาจะไขข้อสงสัยในเรื่องนี้ได้หรือไม่ที่คลินิกของสัตวแพทย์พวกเขาพบว่าแม็กซ่อนลูกสุนัขไว้ในกล่องเพราะกลัวว่าซาร่าจะเอาพวกมันไปจากเขาแม็กผูกพันกับลูกสุนัขมากขึ้นเรื่อยๆและต้องการที่จะปกป้องพวกมันด้วยความรักทั้งหมดเมื่อซาร่าได้ยินสิ่งนี้เธอรู้สึกประทับใจในความภักดีและความกล้าหาญของแม็กเธอยกย่องเขาสำหรับความรักและความทุ่มเทที่มีต่อลูกสุนัขและสัญญาว่าจะดูแลพวกมันเคียงข้างเขาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาซาร่าและแม็กก็กลายเป็นผู้ดูแลลูกสุนัขครอกนี้พวกเขาใช้เวลาทั้งวันเล่นกับพวกมันและดูแลให้พวกมันได้รับอาหารและการดูแลอย่างดีในไม่ช้าลูกสุนัขเหล่านี้ก็เติบโตเป็นสุนัขที่แข็งแรงและมีความสุขและแม็กก็ภูมิใจที่ได้ช่วยนำพวกมันมาสู่โลกใบนี้ในที่สุดความลับของแม็กก็เปิดเผยและซาร่าก็ดีใจมากที่ค้นพบสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมแปลกๆของเขาเธอรู้ว่าแม็กจะคอยปกป้องคนที่เขารักเสมอและเธอก็รู้สึกขอบคุณที่มีเขาอยู่เคียงข้างวันเวลาผ่านไปซาร่าและแม็กสนุกกับการใช้เวลากับลูกสุนัขและเฝ้าดูพวกมันเติบโต แม็กเป็นผู้ดูแลที่อุทิศตนให้กับลูกสุนัขและมักจะเล่นกับพวกมันในสวน แสดงให้พวกมันเห็นวิธีการดึงและดึงของเล่น อย่างไรก็ตามเมื่อลูกสุนัขโตขึ้น พวกมันก็เริ่มเป็นอิสระมากขึ้น และแม็กก็เริ่มรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง เขาห่างเหินจากลูกสุนัขมากขึ้นเรื่อยๆ และมักจะเดินออกไปตามลำพังรู้สึกเหงาและเศร้าซาร่าสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของแม็กและเริ่มกังวล เธอรู้ว่าแม็กรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งและตัดสินใจที่จะใช้เวลากับเขามากขึ้น ให้ความรักและความเอาใจใส่แก่เขาอย่างที่เขาสมควรได้รับ ซาร่าและแม็กจะไปเดินเล่นด้วยกันในชนบท เล่นรถลากในสวนและอิงแอบบนโซฟาด้วยกัน แม็กเริ่มรู้สึกมีความสุขและพึงพอใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าซาร่ารักและชื่นชมเขา ลูกสุนัขเริ่มที่จะรวมแม็กไว้ในเวลาเล่นด้วย และในไม่ช้าแม็กก็กลับมามีความสุขและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอีกครั้ง ในที่สุดลูกสุนัขเหล่านี้ก็โตพอที่จะรับเลี้ยง และซาร่าและแม็กก็หาบ้านที่น่ารักให้พวกมันแต่ละตัว แม็กเสียใจที่เห็นพวกเขาจากไป แต่เขารู้ว่าพวกเขาจะได้รับความรักและการดูแลจากครอบครัว ใหม่เมื่อลูกสุนัขตัวสุดท้ายจากไปซาร่าและแม็กมองหน้ากัน รู้สึกเศร้าผสมกับความสุข พวกเขาผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย และพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่วันนั้นซาร่าและแม็กยังคงมีความสุขกับชีวิตที่เงียบสงบด้วยกัน ออกไปเดินเล่นในชนบทเล่นในสวนและอิงแอบบนโซฟาแม็กได้เรียนรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือความรัก และเขารู้สึกขอบคุณที่ได้พบกับซาร่าเมื่อเวลาผ่านไปแม็กและซาร่าสนิทกันมากขึ้นมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันมากมาย แม็กเรียนรู้ที่จะเชื่อใจซาร่าอย่างสมบูรณ์ และเขาไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องปิดบังความลับใดๆจากเธออีกต่อไป วันหนึ่งขณะออกไปเดินเล่นแม็กกระสือพบลูกสุนัขหลงทางอยู่ข้างถนน เขารีบพาลูกสุนัขไปหาซาร่าทันที เพราะรู้ว่าเธอรู้วิธีช่วยซาร่ารับลูกสุนัขเข้ามาและดูแลมันราวกับว่ามันเป็นของมันเอง แม็กมีความสุขที่ได้ช่วยชีวิตลูกสุนัขตัวนี้ และเขาสนุกกับการเล่นกับมันและสอนให้มันทำตัวเหมือนสุนัขที่เหมาะสม เมื่อผ่านไปหลายสัปดาห์ ลูกสุนัขก็แข็งแรงขึ้นและสุขภาพดีขึ้น และวาร่ารู้ว่าถึงเวลาหาบ้านถาวรให้กับมันแล้วซาร่าพบครอบครัวที่น่ารักสำหรับลูกสุนัขตัวนี้ และแม็กก็เสียใจที่เห็นมันจากไป อย่างไรก็ตาม เขารู้ว่าลูกสุนัขจะมีความสุขในบ้านใหม่ของมัน และเขารู้สึกขอบคุณที่ได้ช่วยสร้างความสุขให้กับครอบครัวอื่น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม็กและซาร่ายังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกัน มีความสุขกับการอยู่เป็นเพื่อนกันและความสุขที่เรียบง่ายของชีวิต แม็กได้เรียนรู้ว่าบางครั้งความสุขที่สุดมาจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น และเขามีความสุขที่ได้สร้างความแตกต่างในชีวิตของคนรอบข้าง เมื่อแม็กโตขึ้นซาร่ารู้ว่าเวลาของเขาบนโลกกำลังจะหมดลง เธอเศร้าเมื่อคิดถึงชีวิตที่ไม่มีเขา แต่เธอรู้ว่าแม็กมีชีวิตที่มีความสุขและนำความสุขมาสู่ผู้คนมากมาย แม็กจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความรักของซาร่าและความทรงจำของเขายังคงอยู่ในหัวใจของทุกคนที่รู้จักเขา ในที่สุดซาร่าก็รู้ว่าแม็กได้สอนความหมายที่แท้จริงของความภักดี ความรักและมิตรภาพให้กับเธอ และเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่พวกเขาแบ่งปันร่วมกัน